พวกเราในฐานะที่เป็น agent นี่ก็มีมุมมองในแง่ที่ว่าเอ๊ะเราจะมาคุยก่อนว่าเราจะมองตั้งแต่ภาพ มองภาพใหญ่ก่อนว่าเขามาทำไมก็ถึงตัดสินใจมาเปิดกับเราในศูนย์การค้าที่อยุธยาเรามีปัจจัยอะไรที่ทำให้เขามาตัดสินใจนะเพราะฉะนั้นการทำศูนย์การค้านี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของอสังหาริมทรัพย์มันไม่เหมือนกับพวกของresidential นะครับก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยนี่อย่างน้อยก็มีเป็นปัจจัย4ก็คือมีความต้องการในระดับหนึ่งแล้วนะครับถึงขนาดที่ว่ามีความต้องการในแง่ที่ว่าสามารถที่จะมี need อยู่แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะได้บ้านในทำเลไหนนะแต่ commercial เนี่ยบางอย่างเราต้องไป build หรือไปสร้างให้คนมีความรู้สึกว่าทำไมต้องมาลงทุนที่นี่ทำไมต้องเปิดที่นี่นะครับเมื่อกี้คลิปที่เราทำเนี่ยเราก็เลยบางอันนี้ตอนนี้มีการพัฒนาปรับปรุงไปแล้วนะครับอันนี้เป็นภาพหนึ่งที่จะชวนให้พวกเราเนี่ยนะเป็น agent เนี่ยเห็นเพราะว่าจากนั้นไปเนี่ยผมก็จะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเห็นภาพว่าเรามองจากภาพของเรื่องของทำเลเรื่องของทำไมต้องตัดสินใจแล้วเดี๋ยวเข้ามาในรายละเอียดของพื้นที่เช่าในแต่ละพื้นที่ว่าแต่ละประเภทธุรกิจเราเนี่ยมีความต้องการหรือมีพื้นฐานแตกต่างไงนะครับผมก็จะเห็นว่าใน segment ของ tenant เรื่องของผู้เช่าในแต่ละประเภทว่าจะเป็นแบงก์อาหารร้านอาหารต่างเนี่ยมันมีมุมมองยังไงนะครับเพราะว่า agent เราเนี่ยสามารถจะมองเห็นว่าในอนาคตก็คือเราได้พื้นที่มาใช่ไหมครับก็มามองดูว่าหรือเราก็มีคนมาฝากให้เรา หาผู้เช่ามีในลักษณะของที่เป็น ร้านค้าที่อยู่ในอาคารพาณิชย์ทั่วไป นะครับพวกนี้ก็สามารถที่จะ มา apply ได้วันนี้เราสอนให้พวกเรามองแล้วก็มา apply ได้นะครับก็ ผมจะเริ่มตั้งแต่การมองก่อนนะครับว่าถ้า agent เรามองเรื่องของทำเลในเรื่องของการทำ commercial เนี่ยเรามองอะไรเป็นหลักนะครับผมก็พอสรุปได้ว่าเราต้องเอาเหตุผลนำมากกว่าความรู้สึกตามในทุกการตัดสินใจเรื่องของมุมมองของทำเลธุรกิจนะครับเหมือนกับเราเห็นที่ดินมาบางอันแล้วเนี่ยเราต้องมองก่อนว่า เอ๊ะตรงนั้นมันมีปัจจัยอะไรตอนนี้เราจะเอาก่อนเราตกลงก่อนว่าเราต้องเอาเหตุผลนำเมื่อเหตุผลนำมันมีปัจจัยอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะต่อให้เห็นเลยว่าภาพการมองนี่มองยังไงนะครับ ไปแบบเอาหลักการก่อนครับเพราะว่า location ที่ดีเนี่ยมันต้องมี magnet นะฮะคือมีจุดดึงดูดนะฮะแล้วมีการเจริญเติบโตยังไงนะเป็น2ปัจจัยที่เราต้องมองนะครับ